นี่นะครับ ลักษณะในต้นนะครับ ก็คือกรีดหักโหมมากเลยเนี่ย มันไม่มีเลยถึงหาขนาดนี้ แต่ครับดูต้นนะครับนี่สภาพเหมือนกันเลยนะครับโทรมเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทันกับลูกเรียน ไม่ทันกับลูกเรียน
ไม่ทันกับลูกเรียน นะครับ ถ้าเห็นมันออกอย่างนี้ดีใจไหมเนี่ย
จ้า
โอ้ตัวนี้
ข้าวน้ำข้าวเนื้อข้าวแกงแล้วทีนี้
โอ้นะครับตัวนี้ทั้งน้ำเลี้ยงทั้งยางเลยครับ มาเต็มที่
มาเต็มเลย
<laughs> มาเต็มเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง และเกษตรกรที่ติดตามเพจพ่อหมอเกษตร วันนี้พ่อหมอเกษตรได้ลงมาที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ มาติดตามผลยางที่ลูกศิษย์ได้มาทำไว้ของ1 เดือนที่แล้วว่ายางตายนึ่งปัญหายางไหลน้อยเนี่ยมันจะแก้ได้ไหมจะช่วยเขาได้ไหมนะครับ เราจะไปดูกันว่าเราอยู่ที่อำเภออะไรบ้านอะไร ไปดูกันครับมา แนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรอยู่บ้านอะไรตำบลอะไรครับ
ชื่อสุภาวดีไวรตาจ้ะอยู่บ้านเลขที่4/7 หมู่5ตำบลท่าช้างอำเภอพุนพิน
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก่อนที่ได้จะมีลูกศิษย์ลงมาทำไอ้ยางแก้ปัญหาตัวนี้ให้เนี่ยยางมันเป็นปัญหาอะไร
หน้ายางตายนึ่งน้ำยางไม่ น้อยน้ำยางน้อย
น้ำยางน้อยมันตายนึ่งเนี่ยบางต้นมันไหลไหมมันออกไหมมันมีไหลไหมครับ
จ้ะออกแต่ว่าออกนิดๆออกจ้ะ
ออกนิดๆอ่ะนะครับ เรามาถึงแปลงของพี่เขาแล้วเราจะมาดูว่าที่ทำไว้10 ต้นใช่ไหม
จ้ะ
ปกติมันไม่มีน้ำยางเนาะน้ำยางตายนึ่งมันหายไปเลยใช่ไหมเราจะมาดูกันมันจะได้ไหมอ่ะดูครับ จะกรีดตรงไหนดี นะครับ เราจะมาดูกัน <coughs> เอาตรงไหนครับ
ตรงนี้เจ้าที่เดิมไหมเนี่ย
จะดูที่เดิมใช่ไหมครับเปิดเลยครับ นี่นะครับต้นแรกมาดู ที่เดิมนะครับว่ามันจะไหลไหม จะออกไหม จะประมาณนี้เนาะอันนี้มันเป็นเวลาเย็นใช่ไหมครับ
จ้าเวลาเย็น
ถ้าตัดตอนคิดว่าไปตี 3ตี 4ถ้าอากาศมันเย็นคิดว่ามันจะออกดีไหมเพราะเห็นเป็นอย่างนี้แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
ออกนิดหน่อย
แต่ก่อนมันออกนิดหน่อยแต่นี่ก็ถือว่าออกเยอะกว่าเดิมใช่ไหม
จ้า
นะครับไปดูต้นที่2กันนี่คือต้นแรกนะครับเปิดจากหน้าเก่าเลยนะครับมาดูต้นที่2นี่อยู่ข้างหลังเลยมานะครับมาดูต้นที่2ก็เอาหน้าเดิมเหมือนเดิมใช่ไหม
จ้าหน้าเดิม
โทษทีนะครับยุงเต็มแขนเลย
ยุงเยอะยุงเยอะ
<laughs> เอา นี่นะครับเป็น หน้าเดิมเลย นี่เป็นไอ้ต้นที่2กรีดแค่มีดเดียวใช่ไหมครับอยากจะดูที่ใหม่ไหมว่ามันจะออกดีไหมอ่ะดูตรงไหน
จ้า
เอาตรงที่มาเรียบหน่อยมาเรียบหน่อยตรงนี้เพราะว่าหน้าเดิมเปิดไปแล้วอ่ะเปิดเลยครับต้นหน้าเปิดเลยเรามาดูต้นที่2กันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าข้างล่างที่เขากรีดแต่แผลเดิม
ตรงนี้นะ
นี่เป็นต้นที่สองเนาะ
จ้ะ
ที่เห็น นี่ข้างล่างก็ นี่นะครับข้างล่างต่อจากที่มันตายนะครับ ที่เดิมลงมาเนี่ยมันก็ไหลแล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีกรีดถึงแกนด้วยใช่ไหมครับนี่ ถึงแกนหมดเลยนะครับตรงนี้
ซ้ำหน้าถึงเกณฑ์
นะครับซ้ำหน้าถึงแกนเลยนะครับไปดูต้นที่3กัน นี่จะมาถึงต้นที่3แล้วเอาพี่กรีดเลย
เอาตรงเนี้ย
ครับผม มาดูกันนะครับ นี่คือต้นที่3นะครับ
Okay.
มันบางมัน
ออกต้นที่ 3รู้สึกจะออกหลายแต่ตามมีดเลย
ซ้ำหน้า
ฮะ
ซ้ำหน้าเลย
ก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมครับถ้าซ้ำหน้าเนี่ย
จ้ะ
เพราะว่ามันจะบางเนาะ
<laughs> จ้ะ
นี่เป็นต้นที่3นะครับจะลักษณะนี้คือซ้ำหน้าเดิมนะครับเพราะว่าเต็มหมดแล้ว ทุกหน้าแล้ว ถ้าเปิดใหม่ก็ต้องเปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่ ต้นที่3ลักษณะของผล ไปต้นที่4ต้นที่4โอ้ใหญ่แมงมุมขึ้นหมดเลย
ไม่ได้กรีดนานนะตอนนี้
เอา ดูนะครับต้นที่4มาดูกัน กล้องฝั่งนี้เลยครับ <coughs> นี่คือลักษณะต้นที่4ก็ปล่อยไว้ก็เดินผ่านไปเฉยๆก็เหนื่อยที่เดินเนาะ
จ้ะ เดิน
ถ้าเดินผ่านมาแล้วกรีดมันออกอย่างนี้จะกรีดไหม
<laughs>
ฮะ ถ้าเห็นมันออกอย่างนี้ดีใจไหมนี่
จ้ะ
นี่นะครับเป็นต้นที่4กำลังแตกออกมาแล้วก็ไหล นะครับ อ่ะไปดูต้นต่อไปต้นที่5นี่นะครับติดกันเลยนี่นะครับลักษณะในต้นนะครับก็คือกรีดหักโหมมากเลยเนี่ย มันไม่มีเลยถึงหาขนาดนี้ อ่ะเปิดนะครับต้นที่5
อันนี้ส่วนมากจะหยุดแล้วนี่ไม่ได้ตัดไม่ได้กรีดแล้วอะ
นะครับส่วนมากจะหยุดแล้วเพราะว่า
พอซ้ำหน้า ถึงไม่ค่อยออก
มันไม่มีที่จะกรีดนะครับดูต้นนะครับนี่สภาพเหมือนกันเลยนะครับโทรมเหมือนกันเลยอันนี้คือกรีดหักโหมนะครับ ถ้าเกิดมันไม่นี่ต้องเพิ่มโดสอีกแล้วก็ปล่อยระยะไว้อีกใช่ไหมครับ
ไม่ทันกับลูกเรียนไม่ทันกับลูกเรียน
ไม่ทันกับลูกเรียน
ไม่ทันกับลูกเรียน นะครับ เรียนชั้นไหนแล้ว
ม.6 แล้ว
ม.6 แล้วนะครับนี่นะครับเป็นต้นที่4ครับดูลักษณะของต้นนี้พูดผิด นี่เป็นต้นที่6โอ้ต้นนี้
ต้นนี้ มันแตก
ตั้งแต่ลูกเรียน
ระวังนะ
ยันม.6 แล้ว
ไอตัว <laughs> นั้นมันอยู่เนี่ยต่อยเอา <laughs> ตัวแมงป่องเล็กๆอ่ะ
ตัวอะไรครับ เขาเรียกอะไรแมงงอด
ไม่รู้แมงอะไรอ่ะ เจ็บมาก
เจ็บมากเคยโดนแล้วเหรอครับ
<laughs>
นะครับมาดูต้นที่6ถึงแล้ว นี่ครับเป็นต้นที่6นี่ถึงแล้ว นี่ โอ้ยตัวนี้
เข้าน้ำเข้าเนื้อเข้าเกณฑ์แล้วทีนี้
โอ้นะครับตัวนี้ ทั้งน้ำเลี้ยงทั้งยางเลยครับมาเต็มที่
มาเต็มเลย
<laughs> มาเต็มเลยนะครับ ไปดูต้นที่7ต่อฝั่งไหนครับนี่ไง7อยู่นี่มา นี่นะครับ7ต้นนี้ นี่มันก็เริ่ม ออกมานะครับน้ำยางมันจะข้นหน่อยเนาะพอเปิดใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
นะครับดูต้นเลย <laughs> นี่เพราะว่าส่งลูกเรียนเราต้องทันลูกเรียนนะครับ
ทันกัน
ต้องทันถ้าไม่ทันก็หาที่สอยไปเรื่อยๆรอเวลาไม่ได้ มา ต้นที่8จะลักษณะจะใหญ่ขึ้นก็เหมือนเดิม
Okay.
เราก็ไม่ต้องอะไรมากมายเหมือนเดิมครับ
Okay.
ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย มันออกลักษณะอย่างนี้ไหม
ออกตอนแรกออกเยอะพอเนี่ย2 ปีหลังเนี่ย2 ปีหลังรู้สึกว่าน้ำยางมัน
2 ปีหลังคือหายไปเลย ไม่มี แต่ว่านี่มาทำไว้1 เดือนมันก็กลับคืนมานะครับมากลับคืนมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนถ่ายไปเรื่อยๆให้ถอดไปเรื่อยๆเนาะดูเรื่อยๆว่ามันจะมาเยอะไหม ไปต่อต้นที่9นะครับเป็นต้นที่9เอามาดูกัน ต้นที่9นะครับจะดึงตรง ที่ยังไม่ดึงใช่ไหม
จ้ะ
เป็นที่ใหม่ รู้สึกมันจะหนาเนี่ย
นะ
นี่เป็นต้นที่9ถึงน้ำเลี้ยงเลย นะตัวนี้ จะเป็นไหลลักษณะนี้เนาะ ต้นที่9ก็จะสมบูรณ์กว่าต้นอื่นที่ผ่านมา หลายๆต้นอยู่เพราะว่าข้างบนไม่มีรอย
เพราะว่าไอ้กรีดมันไม่ค่อยออกก็หยุดไปเลยปล่อยเลี้ยงไว้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรสัก สัก2 ปี 2 ปี 3 ปีนี่ค่อยกรีดใหม่
แล้ว2 ปี 3 ปีบางต้นกลับมากินเนี่ยมีไหม
มีจ้ะ
มีเยอะไหม
มันก็ปกติ แต่สักพักหนึ่งสักกรีดไปสักพักหนึ่งก็
หาย
หาย
นะครับอ่ะดูต้นสุดท้ายต้นที่10เป็นต้นนี้ นะครับ ก็คือหายหมดแล้ว เปลือกหายไม่ใช่อะไรหายนะเปลือกหาย ต้น
เอาข้างล่างก่อน
ดูข้างล่างนะครับนี่
ข้างบนต้องใช้ไม้เนี่ย
นี่ต้นที่10ผมบางมากเลยเนี่ย
นี่มันบาง มันบาง
ฮะ มันบางมากเลยนะเนี่ย
จ้ะ
เพราะต้อง ค่อยๆทำนะครับนี่เป็นต้นที่10เนาะ ให้ดู แค่นี้พอแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เข้าถึงแก่นเนาะ มันจะพังหน้าไปเรื่อย นะครับอ้าว วันนี้เรามาสรุปกันนะครับหันมาทางนี้นะพี่หันมาทางนี้ ผมยืนอยู่กับพี่อะไรนะครับ
พี่สุภาวดีจ้ะบ้าน ควนไซหมู่5
ครับ
ตำบลท่าช้างพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะเป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่มาทำไว้ระยะเวลา1 เดือนเนี่ยแล้วที่เห็นที่กรีดมาเนี่ยรู้สึกยังไงครับพึงพอใจไหมหรือว่ายังไง
รู้สึกมีน้ำยางดีขึ้น
ก็ยังดีกว่าเดินข้ามต้นใช่ไหม พึงพอใจไหม
<laughs>
ถ้าเกิดว่า100คะแนนเนี่ยให้กี่คะแนน
80
80ครับก็คือถือว่าโอเคว่าเห็นหลายๆต้นเนาะ
จ้ะ
สัก 80% ก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่เชื่อนะครับว่าพวกเรามาทำกันจริงไหมพ่อหมอลงพื้นที่จริงไหมนะให้โทรได้ที่เบอร์อะไรครับ ครับ
085-737-1508จ้ะ
ครับผมโทรได้เบอร์นี้เลยเนาะ มาทำแล้วมันแก้ได้ไหมระยะจะยาวขนาดไหนให้โทรมาถามดูอีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งนะครับก็อยากจะฝากนะครับก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าฝากติดตามช่องเพจพ่อหมอเกษตร Facebook YouTube กดเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ